สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าโยมาเสียหญ้าค่ะ มาตัดหญ้ากับยายเนื้อจ้า ฝนบ่ตกค่ะ มื้อนี้แดดหลาย มาเสียหญ้าซอยป้าโยแหน่จ้า มาตัดหญ้าซอยกันได้อค่ะ <laughs> เอาใบหญ้าไปเฮ็ดปุ๋ยค่ะ ตัดบ่แล้วดอกค่ะ มื้อนี้ฮ้อนแล้วค่ะ มื้อหน้าทำต่อค่ะ อุปกรณ์ค่ะ มีดบ่เข้า ต้องเอานี่มาฝนนำ อันนี้ก็บ่เข้าค่ะ ปลูกไผ่โตนำค่ะนี่ ไผ่โตปลูกอ้อยค่ะ เบิ่งมังกรนำค่ะ กำลังงามค่ะ มังกรกำลังเป็นหน่วยค่ะ ออกแล้วสองหน่วยค่ะ หญ้าก็ฮกหลายค่ะ ฝนตกมาหญ้าขึ้นค่ะ มาเบิ่งหมากแตงนำจ้า เบิ่งหมากแตงน้อยจ้า เป็นหน่วยอยู่จ้า ใบโปกหาบ่เห็นค่ะ เน่าก็มี อาหารให้ปลานำค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมนะประโยชน์เนาะค่ะเนาะ มาชมสวนน้อยนำกัน มาเสียหญ้าซอยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยค่ะเด้อ มาตัดหญ้าซอยประโยชน์ เก็บผักกระถินนำค่ะ อันนี้ผักกระถินน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ